สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีวันนี้พามาที่ อุทยานเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นสวนดอกไม้ซึ่งอยู่ด้านทิศใต้ของอุทยานเกษตรนะครับเป็นผลิตผลการปลูกฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทครับเพื่อนๆ ก็จะมีดอกคอสมอสนะครับ ดอกคลัสเตอร์สีขาวครับส่วนแปลงด้านนู้นนะครับที่ตะวันตกก็จะเป็นดอกทานตะวันครับให้เพื่อนๆได้มาชมได้มาถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับมีจุดถ่ายรูปมากมายมีสะพานซึ่งทอดไปในแปลงดอกไม้สวยๆนะครับ มีต้นไม้มีชิงช้าให้ได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย แอท KKU ฝั่งนู้นก็จะมี น้องน้องวัวนะครับซึ่งทำจาก กระป๋องจากถัง ถ่ายไปแล้วก็เหมือนน้องวัวจริงๆนะครับลุงพานทองก็จะเดิน วนๆเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับตามมาเลยครับ แปลงดอกไม้นะครับท่านละ เข้าชมแปลงดอกไม้ท่านละยี่สิบน้องเหี่ยวหมดแล้ว
ไม่ตัดแต่แต่เขา
อันนี้ขายเหรอ
อันนี้ขาย
ขายเป็นชั่งกิโลเหรอครับ
กล้อง
กิโลละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้โลละร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อโลโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ๋อ
สองคนค่ะ รบกวนลงทะเบียนให้หนูหน่อย
สองคน
คนเดียวก็ได้นะ
ใช่ค่ะ คนเดียวก็ได้ค่ะ แต่เอ่อหมายเหตุเขียนให้หนูนะคะมาเยอะค่ะ
อืม อันนี้เป็นนักศึกษาคณะเกษตรภาคอะไรครับ
เกษตรนวัตกรรม
เกษตรนวัตกรรม
อันนี้เป็นบัตรส่วนลดค่ะ
ค่ะก็คือเก็บไว้
ค่ะเก็บไว้ค่ะ คือถ้าถ้าเกิดดอกคัตเตอร์บาทพวกหนูจะขึ้นราคาเป็นสามสิบบาทค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีใบนี้มาพวกหนูจะลดให้สิบบาทเหลือยี่สิบบาทเท่าเดิมค่ะ
อ๋อก็คือใครที่มาชมช่วงนี้นะคะเก็บไว้มีมูลค่าสิบบาท
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ลุงพานทองนะครับ พามาชมแปลงดอกไม้นะครับของนักศึกษา นี่ก็เป็นต้นคอสมอสดอกคอสมอสนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆแปลงดอกไม้ ให้ชมกัน ใครที่ชอบถ่ายรูปสาวๆนะครับมาได้เลยที่นี่เลยนะครับ อุทยานเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับต้นคอสมอส สวยๆครับ ค่าเข้าชมยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆสวยงามมากๆ นี่ครับเพื่อนๆดอกคอสมอสสวยงามนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้ลุงพานทองมาช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเก้าโมง มาทำธุระแถวนี้แล้วก็แวะมาชมนะครับสวยงามครับ สายที่ชอบถ่ายรูปเชิญเลยนะครับนี่ครับ ดอกสวยงามมากๆ มีนกด้วยครับเพื่อนๆเยอะมากเลยเข้าคอยชมนะครับ ฝูงนกอยู่ข้างหน้านี้เองครับเพื่อนๆโอ้โห ไปแล้วครับน้องนก สวยงามครับ นี่ครับเพื่อนๆแปลงดอกไม้ สุดลูกหูลูกตาครับฝั่งนู้นก็จะเป็น ดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวัน ฝั่งนี้ก็คอสมอสมีมุมถ่ายภาพสวยงามเยอะแยะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ให้เด็กๆให้คนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพได้ถ่ายรูปกัน มีชิงช้านะครับ มุมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวยงามครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับจะเหมาะเพราะว่าแดดไม่ร้อนมาก แต่ใครสะดวกตอนไหนก็มาได้เสมอครับได้ได้ตลอด เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานทอดไปที่ กลางแปลงต้นไม้นะครับกลางแปลงดอกไม้ ให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปกันสวยงามครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางดอกไม้นะครับสวยๆของ อุทยานเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกคอสมอสดอกทานตะวันตัวนี้ยังไม่รู้นะครับว่าชื่อดอกอะไร แต่สวยงามมากๆครับ ตรงโน้นก็จะเป็น at KKU นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ฝูงวัวนมนะครับ ให้เพื่อนๆชม ถ่ายไกลๆก็จะเหมือนเหมือนวัวจริงๆนะครับ สวยงาม ทางนู้นก็จะเป็น at KKU ตรงนู้นก็เป็นแม่กุ้งครับ อยู่ไกลๆนู่น กำลัง แยกย้ายกันเก็บภาพนะครับ ตื่นตาตื่นใจ ก็เลยแยกกันไป ดอกนี้ดอกอะไรอ่ะ
ดอกคัสเตอร์ค่ะ
คัตเตอร์สี
สีม่วงค่ะ
สีม่วง ทางนู้นเป็นดอกคัตเตอร์สีขาว
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายังไม่บานครับ เป็นไงครับแม่กุ้ง
ยัง
ไปถ่ายทางนู้น
สดชื่นมากเลย
ถ่ายดีๆนะครับ จะได้ขอภาพบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็
มาเจอกันครับ
แยก แยกกันถ่าย นี่ข้างหลังข้างหลังแม่กุ้งคือ KKU เป็นแลนด์มาร์คเนาะ
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คอีกอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะลูกเนาะ
ในช่วงช่วงโควิดครับ ได้มาเที่ยวกันผ่อนคลายแต่ก็
ใช่ ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือเนาะ
แต่ก็อย่าลืมนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยโควิดใส่ใส่แมสหรือเปล่านี่อ๋อเดินคนเดียว
เอ่อ อ๋อพอดีเอ่อแม่กุ้งเดินคนเดียวแล้วอยากทำคลิปเอ่อพูดเสียง
น้องวัว ทำจากถังนะครับ ถังน้ำมันถังขยะถังสี สวยงามครับสวยงามเหมือนวัวจริงๆเลย ตอนนี้ตอนนี้ก็พาชมดอกไม้นะครับสวยๆขออนุญาตถอดแมสก่อนเนาะเพื่อทดสอบไมค์นะครับ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ข้างหน้าก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับสวย สวยงามครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆไปใต้ต้นไม้กัน ครับ ใต้ต้นไม้ก็จะมีฟ่อนหญ้าให้นั่งถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่ครับน้องดุกดิกดุกดิกน่ารักสวยงามครับ เห็นไหมครับดุกดิกดุกดิกเลย นะครับ เยอะครับเยอะๆสวยงามมากๆไม่ต้องไปไกลครับ ที่นี่เลย อุทยานเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดอกคลัสเตอร์สีม่วงครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นคลัสเตอร์สีขาว ดอกคอสมอสนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะเดินไปฝั่งนู้นครับไปชม
เป็นไงครับคุณลุง
อืมก็สวยงาม
ก็สวยงาม
สวยงามสวยงาม ฝั่งนี้ก็จะมีช่างภาพมาเก็บภาพนะครับ มีนางแบบแสดงว่าต้องเป็นแฟน ถ้าถ่ายรูปแฟนแล้วแฟนชอบนั่นก็คือสุดยอดของช่างภาพแล้วครับ ให้แฟนคนตัดสินใจ เวลาแฟนแฟนตัวเองแฟนตัวเองบอกว่าอุ้ยถ่ายดีไม่อ้วนเนี่ยก็โอเคเลยนะ แต่ถ้าเขาบ่นว่าถ่ายแล้วอ้วนเนี่ยก็จบทันทีฝั่งด้านนี้นะครับเพื่อนๆเป็นดอกทานตะวัน ซึ่งเรารอให้มีแสงแดดก่อนนะครับ ดอกเขาจะสวยสะท้อน เขาจะเงยหน้านะครับ สู้สู้แสงตะวัน สู้แสงแดดนะครับ ก็จะสวยงาม เราก็เลยรอ รอให้แดดออกนะครับ สวยงามมากๆ คนก็เริ่มทยอยมาเก็บภาพ ฝั่งดอกทานตะวันนะครับอันนี้เป็นมุมที่เป็นทางเดินทอดลงไปในแปลงดอกทานตะวันนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันในที่เราตัด